กี่ชิ้นเนี่ย Hvor mange?
I don't know.
To, fire, seks, 6 ชิ้น
Oj! Det är soft. Aj. <laughs> I take it
ถ้าเอาต่อไป
Yes, I take one.
Hvor mange?
Och
6เอาข้าวด้วยเหรอ
lite.
เหรอ
<laughs> น้ำลายไหล น้ำลายไหล
อ๋อน้ำลายไหล
ไหลไหล
ไม่ใช่น้ำละลาย อกไก่ชุบแป้งทอด
มันแซ่บ
อกไก่ชุบขนม เกล็ดขนมปังทอด
ได้แล้วครับทุกคน ต้องเอาน้ำมันออกแบบนี้ แล้วก็ใส่ใหม่
ไก่อกไก่ชุบ เกล็ดขนมปังทอดจ้าทุกคน อาหารของหนุ่มๆ อาหารเย็น อันนี้รอแมทธิวกินข้าวก็เลยได้ไก่แบบทอดร้อนๆทุกคน อาหารเดิมๆมาคิดเมนูตอนบ่าย 3:30 <laughs> โอ้ยพี่น้องจ้ะ ถามมาเล็กว่าจะกินอะไร ถามมาเล็กว่าจะกินอะไร โอเคกินไก่ทอดก็เลยได้ไก่นี้มา
Spørrer du meg?
ก็เลย ได้เมนูไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดทุกคนจ้ะ เป็นจังใดล่ะ เป็นตาแซ่บบ่แล้วก็มี น้ำจิ้มไก่แล้วก็ ketchup กับพริกไทยดำโอ้ยแนมบ่เห็นอัน ketchup เลยพี่น้องเบิ่งอเล็กใส่พริกไทยดำพี่น้องจ้า โอเคจ้ะเดี๋ยวไปตั้งโต๊ะกันกินข้าวแลงกันจ้า อาหารเย็นจ้ะทุกคนจ๋า ตามที่เห็นแล้วก็มี สลัดด้วยนะนี่ อกไก่ชุบ เกล็ดขนมปังทอดจ้าทุกคน นี่ของอีแม่ <laughs> สลัดครีมแล้วก็ ไก่ทอดจ้ะ ทุกคนอาหารเย็น
And ฝรั่ง
is in
The house.
not a dog is in the house no
Almost same, same. ฝรั่ง and dog is in the house.
จริงๆเหรอ
Yeah.
ฝรั่ง look like dog เหรอหรือว่า <laughs> โอ้หยอง
สวัสดีครับทุกคน
โอ้หยอง <laughs> หยองเอ้ยหยอง เคียบ ได้ยัง
สบายดี
เอาถามว่าทำอะไร
อ่าฮะ
ได้หรือยัง
ไม่
กำลังเห็ดอัดสดอยู่โอเคเอาเลยเน็ต แมทพ่อ ตักข้าว
Yes. Can I start?
เดี๋ยวทุกคนทำเด็ด
Yes, I mean that I start.
ผมเอาอันนี้
เอาได้คนละอย่าง
เอาอันไหนสิ
You see,
อบปะ
I ask Alex,
เอาอันนี้
I ask Alexander, not Matthew,
อ่า
<laughs> because he's standing over there still. I don't know if you know what you're doing.
มา begynner อย่างนี้ push mamma ทำไม
<laughs>
เอาได้
Mama, you sure he know what you're doing over there?
Oj.
โฟเมีย
Oj, jag satt och tittade på kyckling.
อ๋อฮะ
Eller lögnare.
Varsågod.
สลัดมีแตงถั่วลันเตาแล้วก็ผักกาดแก้วพอสามอย่าง
Tulantai?
ถั่วลันตาย จะไปตายที่ไหนแล้ว
But
เรียกถั่วลันเตา
Tulantao, I know. But
โจ๊กใช่ไหม
before I don't know.
You say ถั่วลันตาย before
Yes, I was sure it was the name.
<laughs> คือดอก
Then you say it was not.
นะ
น้ำจิ้ม ข้าวไม่ต้องเอาข้าวเยอะ
ไม่ต้องเอาข้าวเยอะครับกินไก่เยอะครับ
Vad
ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ เอาแค่นี้ ก็พอ
ก็พอครับเอาเลยครับไก่เอาตามสะดวกเลยครับ
ครับ
สลัดก็เอาตามสะดวกครับแมทธิวกินได้หมดเลยสลัดเนี่ย
ครับดีมากเลย ฉันมีความเป็นตัว
ได้ไหม
ใจเย็นได้อยู่
ไม่ได้
Chop. Tolantau? You like to, Matthew?
Huh?
Tolantau? You like?
อย่างงี้
Kan vi flytta plats?
ไม่ฟลิตแต่ดอกท้าบอได้อบสลัดฟอฮัน
Ja, ska jag göra.
Jag kan göra så här. Kan
ช่วยกันหน่อยลูกบางทีมันไม่ถึง ล้างมือแล้วใช่ไหมครับแมท
ครับ
เล็กกินเลยลูกไม่ต้องรอ
อืม
อาชกูด กินเลยกินเลย
Can I get mayo? Thank you.
อืม
ไก่กินกับมือได้ไหม
กินได้ครับไก่กินกับมือล้างมือสะอาดแล้วกินได้ครับ
อืม
Ska du ha något eller?
แฮปปี้ลี
แซ่บอีหลี จ้าของอีแม่
Mm.
ผักโขม
อืม
เป็นจะได
Chicken อร่อยมาก
ชิคเก้นอร่อยมาก
Yes.
หยอง
แฮปปี้ลี
อืม กับน้ำ
เคียบ
มันแซ่บ
กินไป กินไป ของอีแม่
ไก่มันแซ่บ
อืม
Vadå?
วันนี้ที่โรงเรียนมีซุปปลา
มี
ซุปปลา
ซุปปลา
Ja, köp.
อืม
Which one good?
อืม
ก็ไม่กิน
What du då?
Visst.
อืม
อเล็กไม่กินซุปปลาเหรอลูก
ไปกินข้าว
อ๋อ
เดี๋ยวผมกินแล้ว พอได้กัน
อืม
ไม่แซ่บ
อืมกินครั้งก่อนไม่แซ่บ
อือหือ
อืม อืม พ่อเอาข้าวเยอะ
Yeah.
มีเยอะริส Kan du sätta här?
Mat
Vänta, vänta nu.
เอาข้าวเยอะ กินไก่กับผักเยอะๆพ่อ
Yes. Yes, chef. Big mail.
Nej, det är samma. Han gav inte sig själv.
โลบุกเกอยู่
อือฮึ
Mm, mycket.
Det fanns bara två och två.
ตกใจ
ตกใจเลย
ผมเอาข้าวเยอะด้วย
เอาวางไหม
เนาะแอปเปิล กินข้าวนี่กินไก่เยอะ
แล้วพ่อห่อข้าวแค่นั้นเองกินให้หมด
Today, Matthew, no, we park on the right place.
Du ikke forklare meg om det at han var parkebil av feil sted.
Nej, jag glömmer sitta där. Han är jävla dum. Hvordan?
I park in right place, wrong floor. <laughs> Go up in the morning and feel someone stole my car. <laughs>
ป๊าป๊าเพิ่นไปจอดรถไว้ที่โรงจอดรถแม่นบ่จ้ะ บัดนี้เขาก็มี number ให้ว่า คุณต้องจอดเบอร์นั่นแล้วก็ จอดตรงนั้นตลอดนะจ๊ะจ้ะทุกคน เสร็จแล้ว รถของป๊าป๊านี่ต้องอยู่ชั้น3 number เขาก็เขียนให้เรียบร้อยว่าคุณต้องจอดหม้องนี้ชั้น3เมื่อวานนั่งไปจอดชั้น2นั่งตื่นเช้าไปแล้วสิไปทำงานไปหารถบ่พอ ที่ไหนได้จอดชั้น2จ้ะของเพิ่นอยู่ชั้น3นั่นนะ โอ้ยคักแน่พี่น้อง
But it was on the right place, Matthew, yeah? But on the wrong floor. <laughs> But <laughs> I think when I opened the door this morning, huh? Where's
Where is my car?
Yeah, someone taken.
<laughs>
And I don't want to call my boss, 5:20 in the morning. The car is, <laughs> someone stole the car from me. <laughs>
Wake up, Miguel, wake up.
อืม
ข้างในอืม
ข้างในสุก
ตัวสีขาว
เพราะว่าสีขาว
ถ้าไม่สุกมันจะออกสีชมพู
ใช่ อร่อยไหมเขียบ
อืม
อืม
มันแซ่บอีหลี
อืม
I maybe I take one more.
โอ้ชิ้น
Yes, sure. If you say that, I take.
อืมอืม กินเลย
Fick inte du någon papper sen?
Jo.
Ja, jag tog ingenting mig själv bara. Fick du papper, mamma? Jag tog ingenting mig själv.
Så självisk.
Så osjälvisk skulle jag säga. Hallå?
อืม
ฝรั่งดูห่อข้าว
ดูห่อข้าวเหรอ
Yes.
เหลือกี่ชิ้นเนี่ย
Yeah.
วุดมังไง
I don't know.
Two fyra six หกชิ้น
I take one.
Oj. Det är saften.
Aj.
Det är saften.
<laughs> I take everyone.
ถ้าเอาต่อไป
Yes, I take one.
วุดมังไง
Hock.
หกเอาข้าวด้วยเหรอ
Lite.
เหรอ แล้วจะมาฮัดชิวอะไรตอนนี้ ล่ะ
I think I'm allergic to saft.
อือฮึ
Lemonade.
พอแล้วพอ จะฮัดชิวทำไมล่ะ โอ้โหห่อเข่าป๊าป๊าทุกคนจ้าพอกันจ้า ทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า